เฮ้ยยาฮูเริ่มมีกล้ามแล้ว ก็หายเครียดลงไปบ้าง แต่ก็ยังรู้สึกน่าหงุดหงิดอยู่ดีเฮ้หรือจะเป็นเพราะว่า ทานโปรตีนไม่พอกันนะ
หยุดนะพอแค่นั้นแหละ
อะไรกันเนี่ย ฉันนึกว่าฉันย่อยแกไปแล้วซะอีก
ฉันก็งอกกลับมาผ่านหาที่แกเหลือเอาไว้ยังไงล่ะ แล้วก็จะรู้สาเหตุที่แกหงุดหงิดแล้วเป็นเพราะแกโสดไง แต่ไม่ต้องเป็นห่วงจะจัดการหาคนโสดมาเป็นคู่นายแล้ว นี่คนนี้เป็นไงน้องลิลลี่
ผู้ดีไปอ่ะ
กันนี่อ่ะฉลามจากทะเลแอตแลนติก
สมจริงไปอ่ะ
เข้าใจแล้วสงสัยต้องหาคนใกล้ตัวหน่อย นี่อะโยกิ
สมองน้อยไป
ติปุอ่ะ
หัวโล้นไป
ยีนอ่ะ
โอ้ยใครอ่ะ
ไอ้นายอ่ะงั้น
ทั่วไปเหมือนคนว่ามันนั่นแหละ
โอ้ยเรื่องมากชิบหายไม่เคยรู้สึกชอบกันเลยหรือไงฮะ
ก็ ฉันชอบนายอ่ะ โปรตีนมันแน่นดีอ่ะ